วันนี้ออกมาค่ำหน่อยครับ เป็นหมาย ดงผักบุ้งครับ นี่นะครับวิธีหาหมายครับ รูปลาไหลสังเกตง่ายๆครับผม เดินดู สังเกตด้วยตาก็รู้ครับผม นี่นะครับผม วิธีดูรูปลาไหลนะครับ นี่นะครับผม จะเป็น ป่ารกหน่อยนะครับแต่มีตัวครับผม นี่นะครับ รูปลาไหลนะครับเห็นไหมครับผม รูปลาไหลจะสังเกตง่ายๆครับจะเป็นรูเห็นชัดๆครับผม นี่นะครับรูปลาไหลครับผม เหยื่อที่ใช้ก็เป็น เหยื่อหมูเหมือนเดิมครับผม หมูหั่นชิ้นนะครับผม ขอหยิบเหยื่อก่อนครับ นี่นะครับผม จะเป็นหมูนะครับวิธีเกี่ยวครับ วิธีเกี่ยวเนื้อหมูก็เกี่ยวเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับเกี่ยวโผล่ปลายเบ็ด เหลือไว้หน่อยนึงครับผม เหลือไว้เวลาเรา ดึงกลับมานะครับผม เวลาเรา เกี่ยวเบ็ดนะครับแล้วเกี่ยวกับ ปลายหญ้าก็ได้ครับหรือกิ่งไม้ก็ได้ครับ ยัดเข้าไปในรูเลยครับผม นี่นะครับ โอเคครับผม แค่นี้ก็พอครับดึงออกมาครับ หลุดครับผมเดี๋ยว ทำอีกรอบให้ดูนะครับผม นี่นะครับผม เกี่ยวเข้าไปครับ แล้วก็แย่ไปตามรูเลยครับผมนี่นะครับเนื้อหมูครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ แย่เสร็จครับเขย่าหน่อยนึงครับให้มันหลุดจาก ปลายหญ้าหรือปลายกิ่งไม้นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวรอบกลับมาลุ้นด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวไปขออนุญาตไปใส่ต่อนะครับผม นี่ครับ รอบเช้าครับ มายามครับหลังจากที่ใส่ไว้เมื่อคืนนะครับ ดูหลังแรกกันเลยครับ ตึงครับผม ลุ้นด้วยกันเลยครับ นี่นะครับ ฟาวครับ นะครับหลังที่สองครับ หลังที่สองตัวนี้น่าจะ มีลุ้นครับ เบ็ดก็ไปอยู่ด้านในเลยครับ ครับผม ไปลุ้นครับ ขึ้นมาแล้วครับ โฟมหักครับ นะครับผม ตัวที่สองครับ มันเป็นหลังที่สี่ครับ ดึงอยู่นะครับ แต่น่าจะเป็นตัวเล็กครับ ปลาครับผมกินแต่เหยื่อครับ นะครับอันนี้เป็นหลังที่ห้าครับ อันนี้ก็ดึงเหมือนกันครับ ลุ้นด้วยกันเลยครับ ติดไหมครับ นี่นะครับผมสู้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับตัวครับ ขึ้นมาแล้วครับ นี่นะครับ นะครับมาดูหลังที่หกนะครับ สายตึงอยู่ครับ ตรงนี้ครับ ได้ลุ้นนะครับ หมดครับกินแต่เหยื่อครับ เป็นหลังที่เจ็ดไม่ติดครับผม เป็นสองหลังสุดท้ายครับ นี่เป็นหลังที่แปดครับผมมาลุ้นด้วยกันครับ ติดไหมครับ นี่นะครับ ดึงนะครับผม ดูจะมีตัวไหมครับ มันสู้มือแล้วครับ ตึงอยู่นะครับแต่ไม่สู้มือครับ ตึงอย่างเดียวเลยครับผม ไม่สู้ครับ ไม่ขึ้นเลยครับผม ติดลากไม้หรือเปล่าครับ นี่ต้องโกยแล้วครับผม สู้ครับผม ดึงแล้วครับ ครับผม ดึงลงอย่างเดียวเลยครับผม น่าจะตัวใหญ่ครับ นะครับ โอ้หลุดครับ ตะขอหักครับ ครับผมมาดู ผลงานครับ หลังจากที่ ไปเก็บมาหมดแล้วครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ได้สองตัวครับอีกตัวหลุดครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ